สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะคะ
อ่าอันนี้เราก็จะมี ตามคชลักษณ์นะคะ แต่คือไม่ครบนั่นเอง เนาะ
วันนี้ค่ะพ่อใหญ่ได้มา
ไหนลูก
ให้ความรู้กับน้องนักเรียนค่ะ
อ๋อ เป็นการป้องกันไม่ให้เวลาเขากินหญ้าหรือกินอ้อยเนี่ย ไปดัดแล้วมันก็จะมีรอยแตกร้าวของงา ช่วยป้องกันไม่ให้งาแตก นะคะเรื่องนี้ เอางาไว้ทำอะไร อ่าเอาไว้ทำอะไร อ่ะลองคิดดูลองคิดดูว่างาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง งาไว้ทำอะไรได้บ้าง
มาจากไหนคะ
มาจาก
บ้านตูมครับ
เครื่องประดับมีอะไร
โรงเรียนอะไรครับ
บ้านตูม
เอาอยู่อยู่
บ้าน
ตูมครับ
โรงเรียน
บ้านตูม
ถ้าถ้าอยู่ถ้าไม่ได้อยู่ในเป็นช้างบ้านเราจะ
อำเภออะไรครับ
อำเภอท่าตูม
ไปทำอะไรถ้าเราเป็นบ้านช้างช้าง
อำเภอท่าตูม
จังหวัดสุรินทร์นะคะ
เชือกเนี้ย ไปอยู่ในป่าแล้วงาช้างจะทำอะไรได้บ้าง
วันนี้น้องๆมา ดูพ่อใหญ่ค่ะ
อ่าใช่หนึ่งป้องกันตัวสอง ทำอะไรอีก อ่า งัดไม้หรือแคะไม้นะคะ เปลือกไม้ในการกิน ของเขานะ ที่เขาจะเอาไปใช้นะคะ ที่มีมีงาหรือฟันกรามเขาจะเรียกว่าฟันกรามใหญ่ ฟันเขี้ยว เขาไม่ใช่เรียกว่างาช้างนะคะตัวนี้เนาะอันนี้ก็จะมีโคชลักษณ์เห็นไหมมีอะไรบ้างลูก อ่ามีอะไรบ้างลูกมีอะไรบ้าง
นี่ค่ะ
หนึ่งสีผิว
น้องๆก็จะมาได้ดูคชลักษณ์ของพ่อใหญ่ค่ะ
สอง อ่ามีอะไรอีกลูกมีอะไรอีก ดูดีๆดูดีๆ
ดูดีๆค่ะพ่อใหญ่มีคชลักษณ์หลายประการอยู่ค่ะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง อะไรดูดีๆดูดีๆ
อ่าดูดีๆค่ะ
แล้วค่อยเฉลยเดี๋ยวค่อยเฉลย
มีมีใครมีใครจะตอบถูกบ้างเอ่ย
มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็กำลังจะ
อะไรคิดดูอะไรคิดดู
ลุ้นกันนะคะ ว่าพ่อใหญ่มีคชลักษณ์
อ่า
คชลักษณ์ที่พิเศษกี่ประการค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกนะคะ ว่าโคชลักษณ์มันมีอะไรบ้างเจ็ดประการหนึ่งก็เลยก็ อ่ามีสีผิวที่ตรงกันนะคะเป็นสีขาวแล้วก็ขน ขนนะคะขนที่ออกมาตามร่างกายนะคะ เป็นสีขาวเล็บเท้าสีขาวอัณฑโก นะคะ สีขาว รู้จักไหมอัณฑโกคืออะไร องคชาตรู้จักไหม
กำลังยงค่ะ คุณครู
เออเอาง่ายๆเลย
คุณ คุณครูตอบแทนนะคะ
เอออัณฑะนั่นเองอัณฑะก็จะเป็นกลมๆนะคะอันที่ยาวๆลงมาค่ะเรียกว่าองคชาต
ดอ
นะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวนั่นเองนะคะแล้วก็เพดานปากข้างในนะคะก็จะเป็นสีขาว
ค่ะวันนี้พ่อใหญ่ค่ะ มาเป็นนายแบบนะคะ
มีอะไรอีก
ให้น้องๆได้ศึกษาค่ะ
ในตานะคะในตาลูกตานะคะจะเป็นสีขาว นะคะแล้วก็มีขนหางสีขาว
อืม ตุ่ม สีขาวไหม
มีอะไรบ้างที่คุณครูบอกไปแล้วเจ็ดประการเมื่อกี้มันมีอะไรบ้างที่มันสีขาว ขนขาวไหมขนขาว
พ่อใหญ่ก็ยืนกินหญ้าค่ะ ให้น้องๆได้ชมความหล่อ
อ่ะในตัวนี้มีมีอะไรบ้าง ขนสีขาวไหมดูดีๆเห็นมองมองเห็นด้วยตาเปล่าไหม
งาครับ
อ่า
อ่ามี <laughs> น้องๆบางคนว่างาค่ะงาขาว
ให้ดูในตัวนี้ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้าเจ็ดประการมันจะมีอะไรบ้างแล้วให้เปรียบเทียบกับสีตัวนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง อ่าดูผิวอะไรอีก
ดูออกไหมคะ มีอะไรบ้าง พ่อใหญ่มีคชลักษณ์พิเศษอะไรบ้าง
ขนสีอะไร
ตุ่ม
ผิวค่ะ ผิว
ตุ่มสีขาว
สีอะไร
เผือก
เผือกค่ะ
สีเผือกนะสีเผือก
สีขาวลูกค่ะ
เขาเรียกสีชมพูค่ะ หรือสีคล้ายสีหม้อใหม่
เห็นไหมหูคอยไหมนี่สีเป็นอย่างนี้นี่ แล้วก็เพดานปากเห็นไหม
เพดานปากยก
ไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะ จะเห็นไหมควันเลน
บอกไม่ได้
<laughs> เห็นควันเลนคนเดียวนะคะ ถ้าพ่อใหญ่ยกปากจะเห็นว่า เพดานปากจะเป็นสีชมพูหมดค่ะ ไม่มีสีดำค่ะ
ดูดีๆนะคะดูดีๆ
แล้วไงจูไอ้จูสีเมื่อกี้ออกไหมโชว์มา
อ่าเมื่อกี้ออกมาแล้วเห็นไหมสีอะไร
คะ
ทำไมเขาเอา
อ๋อ คือไม่ให้งาสึกหรอค่ะ เวลานอน
อ่าถ้าเป็นช้างตัวอื่นนะคะจะเป็นสีดำ
ป้องกันงาสึกหรอค่ะ
แกะออกมาทำไมมาใส่
ก็เอาออกค่ะ
อ่านี่ก็จะดูแบบพื้นฐานพื้นฐาน
ก็ใส่ไว้เป็นบางวันค่ะ เวลานอน
อ่าของคชลักษณ์เจ็ดประการนะคะ
หางดอกอันนี้หางดอกเห็นไหมนี่หางดอก
เห็นไหมค่ะ เห็นไหม วันเลน <laughs> อยู่ตั้งไกลไม่เห็นนะคะ น้องๆก็ดูอยู่ไกลค่ะ ก็พ่อใหญ่ก็จะมีคชลักษณ์
อ่าโอเคมีใครสงสัยอะไรไหมคะ
คชลักษณ์ พิเศษอยู่ที่มองด้วยตาเปล่าสี่ประการนะคะ
อ่าช้างเชือกนี้นะคะชื่อพลายทองเงิน
หนึ่งคือ สีผิวค่ะ เป็นสีคล้ายสีหม้อใหม่ สองเพดานปากขาวนะคะ
อายุถามควานช้างเลยลูกระวัง
สามเล็บขาว
อายุ
สามสิบกว่าปีนะครับผมสามสิบกว่าปี
ค่ะ สี่
สามสิบกว่าเลยนะคะ
อัณฑโกฏเป็นสีชมพูนะคะ หรือสีคล้ายสีหม้อใหม่
อายุเยอะกว่าเจ้าของ
ถ้ามองด้วยตาเปล่านะคะ
ไม่
ไงว่าเจ้าของอายุไม่ถึง
ฮะ ฮะ พิษเอาใครทายถูกเอา
อ่า
อ่าอ่าใครใครทายถูกค่ะควาน
ฮะ พิษเอา
ควานอายุเท่าไหร่
พิษอีก
ผิดอีก
พิษ
อ้าว น้องๆไม่ได้ทายอายุพ่อใหญ่นะคะทายอายุควานเลน
พิษ เอาเฉลย
เฉลย
ฮะ ถูกเป๊ะ
โอ้โหถูกเป๊ะ
มีอะไรมีอะไรของรางวัล
น้อง เออมีน้องคนนี้ค่ะ
อะไร
ตัวนี้ละ
เขาถามอะไร เขาถามอะไร
ไอ้เกินไปไปดมตูดช้าง
ให้ขี้ช้างก้อนหนึ่ง
ฮะ กล้วยช้างอ่ะกล้วยช้างกันเอากล้วยช้างเอา
เอาขี้ช้างไปดม
เอาขี้ช้างให้ก้อนหนึ่ง
อ่า
เงินมึงเอาเลยเงิน เอาเลยเงิน เอาขี้ช้างก้อนหนึ่ง
เออน้องคนนี้ตอบถูกนะคะอายุควานเลน ก็จะจะให้รางวัลค่ะเป็นกล้วยค่ะ
ตอบได้ มาจากไหน
ไม่เคยกลัวได้ ดมตูดช้างมาดาว
เกิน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 ในกล้วยให้ช้างเอาเลย
รางวัลเอากล้วยต้นช้างเอา
มี อ่า
เอา
มีรางวัลคนตอบถูกนะคะ
ไป
คำเดียวคำเดียว ไอ้เคิลไอ้ลิงวานอนนะฮะ ไอ้ลิงวานอน
ยังยังรอ
พี่เบเกอร์เขาทำดีอ่ะ
นี่
ทำดีอ่ะเป๊ะ
โอ้ คนตอบถูกนะคะ
ไม่ไม่ไปจับ
อายุของพ่อใหญ่
จับกล้วยเอาไว้
พ่อใหญ่เลนนะคะไม่ใช่พ่อใหญ่ทองเงิน
เฮ้ยเฮ้ยหันหน้ามาดิเฮ้ย อาจารย์อาจารย์อย่าวิ่งนะมึงอาจารย์
แง่
มาทำงาน
อาจารย์อย่าวิ่งนะมึงเจิน
นี่ค่ะจับงาพ่อใหญ่ถ่ายรูปด้วยค่ะ
เฮ้
ยิ้มสู้ค่ะยิ้มสู้
เฮ้
นะคะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยว
พ่อใหญ่ก็ได้
ถ่ายรูป กันนะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ปิดบ่อน้ำมันมาสองวันแล้วค่ะ
หน้ากระดาษเลยแล้วก็เหลือไว้ตรงกลาง นะคะ
อายุตรงนี้นะก็ได้เลย
เดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้ค่ะ
อายุตรงนี้เรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว
จะได้ดูรูปรวมกัน อ่าโอเค
นี่อ่ะเก็บภาพกับพ่อใหญ่ค่ะวันนี้น้องๆ
อ่าโอเค อ่านั่งข้างหน้านะคะจะได้เห็นกันทุกคน
ไม่ครับ
หนึ่งสอง
อืม
กล้องนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ
นี่ค่ะได้ถ่ายรูปคู่กับพ่อใหญ่ค่ะ
อ่าก่อนจากการขอบคุณ พ่อใหญ่นะคะขอขอบคุณพ่อช้างด้วย
น้องๆก็ขอบคุณพ่อใหญ่นะคะที่ให้ความรู้
อ่าเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะพาไปดูขี้ช้างต่อ
แบบอุ้ยตกใจมันลื่นเนาะ
อะไรคะ <laughs> อะไรคะ อ๋อ ช่องพลายทองเงินค่ะ
อ๋อหนูติดตามอยู่
โอ้ก้าขอบใจจ้า น้องๆได้เข้ามาชมช่องพ่อใหญ่ด้วยค่ะ ก็ จะไปที่ บ้านหลังที่สามที่สี่นะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับ กระดาษสานะคะ
คุณครูอยากถ่ายรูปด้วยครับ
คุณครูอยากจะถ่ายรูปคู่กับพ่อใหญ่
เอา มาเลยครับคุณครูครับมาเลยครับผม งานเลยครับเอา เอา
ควันควันเลนก็ไม่น้อยหน้านะคะ เก๊กหล่อค่ะ เก๊กหล่อกลัวพ่อใหญ่จะหล่อกว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นอย่างไรบ้างพ่อใหญ่ ได้ให้ความรู้กับน้องๆนักเรียน
ใหญ่ของเราก็ ครับผมวันนี้นะครับผม
เกี่ยวกับคชลักษณ์ของช้าง
ครับผม ผีประหลาดครับผมทั้งผีประหลาดครับผม
ว่า พ่อใหญ่มีคชลักษณ์ดีหลายประการนะคะ คุณครูก็ได้พาน้องๆมาชม
ครับ
ก็มีทายผิดทายถูกกันบ้างค่ะ
ครับ
บางคนก็ว่า งาขาวนะคะ น้องๆ
ครับ
<laughs> น่ารักนะคะ
ครับผมน่ารักมากเลยครับก็ ตอนนี้นะครับผู้ใหญ่ของเราก็ได้หายตกมันแล้วนะครับผม ครับหายตกมันแล้วนะครับ
หายหายตกมันได้กี่วันแล้วควันเลน
สองวันแล้วครับผม
สองวันแล้วนะคะพ่อใหญ่จะปิดบ่อน้ำมันแล้วค่ะ
ครับบิดบนมาแล้วไม่รู้นะครับทีนี้ครับ ก็พร้อมที่จะรับงานแห่ครับผมถ้ามีงานก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด สาม สี่ครับผม รับแห่งานทั่วราชอาณาจักรนะครับผมเพราะว่า ผู้ใหญ่ของเราก็พร้อมที่จะรับงานแห่ได้แล้วนะครับเพราะหายตกมันแล้วนะครับผม ฝากไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่คอย ให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณท่านอย่างมากเลยนะครับผมที่เป็นกำลังใจ ให้กับเพจเงินของเรานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตาม ในช่องพลายทองเงินของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องผู้ใหญ่โอ้สวยครับกินอย่างเดียวนะครับผม